ตัว rare item เข้ามาแล้วค่ะคุณพี่ขาเป็นรถ turn เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะยังไม่ได้ล้างนะจ๊ะคุณพี่จ๋าใครที่กำลังตามหาตัวสเปคนี้อยู่คุณพี่รีบมาจัดได้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda HR-V 1.5 EL ตัว HEV ค่ะ ปี 2022 เลขไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นสภาพสวยปิ๊งเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณพี่ตัวสีก็ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะ คุณพี่ขาตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะคุณพี่ขา แล้ววันนี้นะกางเต็นท์รีบมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะ เป็นรถ turn เข้ามานะมาหน้าร้านเลยคุณพี่ขา เอารถสภาพสวยๆมา turn เรานะคุณพี่ซื้อจะแบบว่ารับเข้ามาเนี่ยคุณพี่อยากให้ดูสภาพแรกเข้าเลยเพิ่งจะเข้ามาเมื่อตะกี้นี่เองนะรีบเอามาจอดถ่ายให้พี่ดูเลยนะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Honda HR-V ตัว 1.5 EL นะคะคุณพี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ HEV ด้วยไฮบริดกับน้ำมันล้วนนะคะคุณพี่คะตัวนี้ได้เป็นปี 2022 และเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นโหรถสวยไมล์น้อยเลยนะคะคุณพี่ราคาเสนอขายคันนี้อยู่ที่ 779,000 สภาพสวยเลยสีขาวมุกนะคะพี่คะเดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมรอบๆคันเลย ว่าจะสวยจึ้งอย่างที่หนูบอกไหมนะคะคุณพี่ไปดูกันเลยจ้า ตัวนี้นะคะคุณพี่ไฟด้านหน้านะคะเป็นแบบ Full LED เลยค่ะคุณพี่นี่กรอบไฟใสแจ๋วรับประกันในส่วนของโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอน ดูจากสภาพรถแล้วนี่คือแรกเข้าค่ะคุณพี่คะริ้วรอยไม่มีเลยรอยหินดีดรอยขีดข่วนสักนิดหนึ่งก็ไม่มีค่ะคุณพี่กระจังด้านหน้าตัวนี้ก็ดีไซน์สวยเลยนะคะไฟแท้ไฟเดิมจาก Honda ไม่มีการเปลี่ยนนะคะพี่ประวัติการเข้าศูนย์ตรงเป๊ะนะคะล้อแม็กนะสีรมดำเดิมแท้จาก Honda เลยตัวยางเป็น Bridgestone นะคะปี 2022 เอ้ยปี 2024 เลยสิเขาเปลี่ยนยางมาใหม่นี่ เห็นไหม ปี 24 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ได้ล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตัวโช้คนะ เห็นปะสนิมไม่มีเลยโช้คเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ ซุ้มลงซุ้มล้อพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยใต้ท้องรถไม่มีสนิมคันนี้ใช้ในกรุงเทพนะคะ หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะ คุณพี่สภาพน้องแกะกล่องป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัวนี่กล้อง LaneWatch มีมาให้ด้วยนะคะ LaneWatch จะอยู่ตรงนี้นะรถสภาพสวยเลยนะคะกุญแจได้ครบ 2 ดอกนะคะคุณพี่แล้วก็ที่เปิดประตูก็จะเป็น smart keyless ให้ด้วยปลดล็อกล็อกรถจากการแตะประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ part เดิม Honda ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็เวลาเปิดประตูเนี่ย เปิดได้กว้างมากเห็นไหมคะ เปิดได้กว้างขวางมากเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตู จุด mark QC จากโรงงานสีเขียวๆเนี่ยเห็นไหมมีแต้มไว้ให้อยู่เลยค่ะคุณพี่ค่ะตัวสีนะไม่เป็นผิวเปลือกส้มเลยนะคะคุณพี่คันนี้ไม่มีการทำสีของเดิมหมดเลยนะคะ มาดูในส่วนของหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะคุณพี่นี่เห็นไหมเห็นจุด mark สีฟ้าๆตรงนี้ไหม ไม่มีการเปลี่ยนน็อตมานะคะ คุณพี่นี่เห็นไหมทุกจุดทุกมุมมีการ mark ไว้นะคะรับประกันในส่วนของโครงสร้างเลยค่ะคุณพี่ซีลยางนี่แน่นๆ เด้งๆเลยนะคะอู้รถสวยมากคุณพี่คะป้ายแดงเนี่ยน่าจะเท่าไหร่เกือบจะล้านแล้วนะพี่นะ มาดูในส่วนกระจกฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะ โค้ดเดิม Honda ไม่มีการเปลี่ยนนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ตรงนี้คุณพี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูนะของเดิมเลยค่ะ คุณพี่ตัวสีเรียบรื่นสีสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ ตัวนี้ก็จุดหลักสำคัญเวลากางเต็นท์รีวิวนะคะ เราจะดูตรงสติกเกอร์ที่มีติดตรงคานเสาต่างๆเนี่ยมีให้จากป้ายแดง ถ้ามีการทำสีเขาพ่นทับแน่นอนค่ะคุณพี่คะมาดูในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ การดีไซน์สเปคนี้ค่อนข้างสวยเลย ไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบยาวๆนะ เป็นแบบ LED เลยค่ะ ดีไซน์สวยเลย เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ 2 จุดด้วยกันมาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ มิติตัวรถดูใหญ่มากนะคะ เปิดประตูตัวนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะ นี่กว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ คุณพี่คะที่เก็บสัมภาระด้านในนะคะ นี่ใหม่กริบเลย เบาะตรงกลางก็นี่สามารถพับปรับลงเป็นราบเรียบได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยเลยค่ะคุณพี่ โครงสร้างรางน้ำฝนนะคะ ตรงนี้ค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ นี่ ไม่มีริ้วรอยของการทำสีนะคะ เม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดๆเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝาท้ายคมกริบชัดเจนเลยค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไข ตัวโช้คเนี่ยก็ของเดิมเห็นไหมคะ ไม่มีการทำมานะคะ คุณพี่นี่เรียงรายกันมาเลยนะ ไฟท้ายก็ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ก็ตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้น่าจะมีตัวเหมือนคล้ายๆกับ เรดาร์ให้ด้วยนะ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นสเปคของ Honda ถ้าพี่ศึกษามาบ้างแล้วก็ช่วยแนะนำนะ คนถ่ายคลิปนะจ๊ะ ให้ดูสภาพตัวรถใหม่ๆที่เข้ามานะพี่ขาดูเหลี่ยมสันประตูนะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะคะ Honda ก็ตัว HR-V ก็จะเหมือนออกแบบดีไซน์เดิมนะ เปิดประตูทางด้านข้างตรงนี้นะคะ กระจกนะทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะ คุณพี่ขา part เดิม Honda นะจ๊ะไม่มีการเปลี่ยนกระจกมา แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นบุ soft หนังนุ่มๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ติดฟิล์มลามิน่าอยู่ที่ 60%รอบคันนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูตรงนี้เห็นไหมคะคมกริบชัดเจนเลยค่ะ คุณพี่ไม่มีรอยแกะไขเลยสภาพสวยจึ้งนะคะ เบาะด้านในนะคะ คุณพี่ขาได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพเบาะตึงๆฟูๆเลยนะคะริ้วรอยรอยขีดข่วนไม่มีเลยที่พักแขนตรงกลางก็มีมาให้ที่วางแก้วน้ำอีก 2 จุดนะคะแอร์หลังนะคะมีมาให้พร้อมนะที่ชาร์จแบตมีไหมไม่มีนะคะแล้วก็กระเป๋าจิงโจ้นะคะ2จุดด้านหลังเลยมิติตัวรถเนี่ยกว้างขวางมากกางเต็นท์นั่งนะไม่ติดขาเลยความสูงของกางเต็นท์อยู่ที่ 160 นะคุณพี่ขา ไม่ติดเลยนี่ด้านหน้าคุณพี่ สวยมากสปอร์ตมากอยากได้เองเลยอะหลังคารอยเจอไม่มีเลยนะ ใหม่มากๆเลยมาเดี๋ยวพามาดูในส่วนของทางฝั่งคนขับกันบ้างนะคะคุณพี่ ตรงนี้นะคะ กระจกทุกบาน part เดิม Honda นะคะคุณพี่ แล้วกระจกทั้งสองบานคู่หน้าเนี่ยเปิดแบบคลิกออโต้ลงไปได้เลยหูกระจกแบบพับไฟฟ้านี่พับออโต้ได้นะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูคนขับค่ะคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูนี่ของเดิมตัวสีไม่มีการทำมาเลยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้เหมือนกันนี่เห็นไหม มาตรฐานมอกมีมาให้ เบาะด้านในนะคะคุณพี่ขาได้เป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเป็น bucket seat หัวเบาะเป็นแบบมิกกี้เมาส์เล็กๆ แบบนี้ด้วยนะคะคุณพี่โอ้ สวยมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคัน เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะป้องกันการลื่นไถลนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนช่องใส่เหรียญนะคะ โอ้โห โอเคมากเลยนะ เดี๋ยวขอ สตาร์ทรถให้ดู ตัวนี้ได้เป็นระบบ push start ถ้าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะ เครื่องจะเงียบมาก แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย แล้วดูนะคะ เลขไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คุณพี่คะไม่มีการกรอคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 โล ไมล์40,000 โลนะ และหน้าปัดหน้าจอตัวนี้ได้เป็นแบบดิจิตอล ไฟด้านหน้าเปิดแบบเปิดไฟสูงแบบออโต้ได้ด้วย พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ ไม่มีลอกล่อนเลยคุณพี่ มีตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยเหมือนล็อกเลขไมล์เนาะ แล้วก็ตัวเรดาร์แจ้งเตือนการขับรถออกนอกเลนก็มีมาให้ Paddle Shift ที่พวงมาลัยก็มีมาให้แล้วค่ะ ออปชั่นครบมากนะ นี่ตัวนี้ไฟหน้าออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ตั้งแบบออโต้ได้นะคะ คุณพี่ หน้าจอใหญ่ด้วยนะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะคะ คุณพี่ โอ้ สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีกล้อง LaneWatch กดตรงเหมือน ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ กดตรงนี้นะ ก็จะขึ้นกล้องชัดมากๆเลยเห็นไหมคะ ดู ปรับทรงปรับแสงให้เรียบร้อย คุณพี่ กล้อง LaneWatch สวยมากหน้าปัดหน้าจอคุณพี่โหไซส์ใหญ่มากนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนต้องเชื่อมต่อพวกสาย USB นะคะ คุณพี่ Apple CarPlay Android เนี่ยก็ต่อได้ นะ โอ้ลูกเล่นเยอะอยู่นะคุณพี่ ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะคะ คุณพี่ ฉ่ำๆถึงใจแน่นอนนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นแบบเกียร์แบบถุงแบบนี้ นี่ขับสนุกขับมาแน่นอนนะคะพี่เครื่อง1,500ตัวนี้น่าแบบออกตัวแรงอยู่นะ กุญแจเห็นไหมคะ ได้มาครบเลย 2 ดอกนะ เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีมาให้ ช่วย ลงในทางลาดชันก็มีมาให้นะคะ โหมดในการขับขี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะกว้างมากเลยคุณพี่ดูดิค่ะกางเต็นท์ไม่ติดเลย นี่นี่นะเบาะด้านข้างตัวนี้ก็ใหม่เลยค่ะคุณพี่หลังคานะ รอยเจิมไม่มีนะคะ กระจกส่องด้านหน้า มีให้สองฝั่งด้วย รอยเจิมก็ไม่มีนะคะ การดีไซน์ค่อนข้างสวยไฟด้านหน้าตรงนี้ก็ได้เป็นแบบ LED แสงสีขาวนะคุณพี่โอ้ สวยมากแล้วดูคอนโซลตรงนี้ โอ้ใหม่มากค่ะ สวยมากสวยแบบตะโกนนะคะเป็นมือสองนะคะคุณพี่ถ้าคุณพี่อยากได้คุณพี่รีบเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาภาษีก็เพิ่งต่อปะป้ายภาษี ถึงปีหน้านะถึงปีหน้าเลยนะคะมาในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์ใหม่กริบมันรอบคันไหมและที่สำคัญกางเต็นท์ยังไม่ได้ล้างรถนะนี่ยังไม่ได้ล้างรถสภาพรถคือใหม่เลยนะไปดูกันดีกว่าว่าข้างหน้าจะสวยไหมจ๊ะไปดูเลยจ้ะ เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์โอ้ยพี่จ๋าใหม่มากนะคะตัวนี้ 1.5 EL นะคะคุณพี่นี่สภาพเครื่องคือใหม่เลยแบตเตอรี่คุณพี่ไม่ต้องห่วงนะเรื่องไฮบริดเนี่ยเขารับประกันมี warranty ศูนย์อยู่ได้ถึง10 ปีอ่ะคุณพี่ขายาวๆเลยนะแบตเตอรี่ก่อนที่ออกรถไปเต็นท์จะเช็คค่าแบตให้ด้วยนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะคะคุณพี่เอาให้ใหม่หมดเลยนี่คือตัวเครื่องยังไม่ได้ล้างก็คือสภาพสวยมากคุณพี่คันนี้รับประกันนี่เลขโค้ดเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่คะตำแหน่งสายไฟข้อต่อต่างๆก็จะมีจุด mark ตรงนี้สีเขียวๆนะคะอยู่ครบทั้งหมดไม่มีรอยเปลี่ยนรอยแกะเลยสายไฟก็ไม่มีรอยหนูกัดด้วยคุณพี่นี่ทุกจุดทุกมุมเลยมุมไหนคุณพี่อยากจะดูก็บอกกางเต็นท์ได้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะคุณพี่แล้วก็ตัวนี้ ฝาหม้อน้ำเดิมๆรับประกันนะคะคุณพี่โครงสร้างนะคะตรวจเจอมาเป็นรถชนหนักในหนูคืนเงินให้เต็มจำนวนด้วยนะคะนี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคุณพี่ทางฝั่งด้านซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงสร้างเดิมตัวสีไม่มีการทำมาคานเดิมๆเลยค่ะคุณพี่คะไฟแท้ไฟเดิมจาก Honda ไม่มีการเปลี่ยนนี่ค่ะ โค้ดของเขานะคะคุณพี่คานด้านหน้าแบบสวยๆนะคะไฟฝั่งนี้เหมือนกันก็จะเป็นโค้ดเดิมนะคะคุณพี่ตัวสีด้านหน้านะคะตัวถังด้านหน้าเห็นปะซีลยางแบบสวยๆเลยคุณพี่ไม่ได้ทำมาเลยนะคะคุณพี่หัวนน็อตคมๆแบบนี้ฝากระโปรงด้านหน้าทางฝั่งขวาเห็นไหมคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยสนิมเลยนะคะแล้วก็นี่ไม่มีการทำสีมาเลยแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยแล้วก็ตอนนี้สติกเกอร์ที่เต้นบอกว่าอันติดมาจากป้ายแดงนะคะคุณพี่ก็ยังอยู่นะคะที่ไม่มีการพ่นทำสีซีลยางอะไรใช้งานได้ตามปกติเลยรถปี 2022 เองพี่นะคะสภาพใหม่มากนะคะมาให้ดูกันแบบเต็มๆเลยขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็น Honda HR-V 1.5 EL นะคะตัว HEV ค่ะคุณพี่ปี 2022 เลขไมล์ 40,000 ราคาดีมาก 779,000 เองคุณพี่มาเอามือสองเธอนะรถไมล์น้อยสภาพสวยขนาดนี้รอได้ยังไงนะคะคุณพี่คะสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์มาก็ได้ค่ะคุณพี่คะตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะมานำเสนอรถสวยๆอะไรคุณพี่อีกนะรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณครับ